สวัสดีครับทุกๆท่าน จามเทวีบทที่แปดอวสานสัตว์ประหลาด เสียงปลาสร้อยแตกซ่าต่อมาสักครู่ก็มีเสียงโอ๊กซึ่งจำไม่ผิดดังขึ้น หมอเติมพันจึงพูดต่อไปด้วยเสียงสั่นๆว่า มันล่ะคุณพระช่วยแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นไปได้อย่างไร เราชวนกันวิ่งเลียบไปตามชายฝั่งพลางฉายไฟกราดไปทั่วบริเวณพื้นน้ำตอนนั้นแต่ก็มองไม่เห็นอะไร รู้ดีอยู่ตลอดเวลาว่าถึงจะเห็นก็หาประโยชน์อะไรไม่ได้ซะแล้ว ลูกหาบเคราะห์ร้ายของเราถึงกาลอวสานซะแล้วครับ หลังจากว่าเขานั้นมีโอกาสร้องเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อคราวก่อนนี่เอง จากการสำรวจของเราเจ้าสัตว์มหัศจรรย์และดุร้ายทารุณตัวนี้ได้ขึ้นมาคอยอยู่ที่น้ำตื้นอยู่เป็นเวลานานแล้ว และบางทีมันก็คงจะนิ่งฟังการสนทนาระหว่างข้าพเจ้ากับหมอเติมพันธุ์ จนกระทั่งเราต่างคนต่างหลับกันไป มันถึงได้คลานขึ้นมาแล้วก็ได้คาบเอาตัวสีเมืองซึ่งเป็นคนแรก ที่มันเข้าถึงตัวได้ก่อนแล้วก็พาลงน้ำไป ความจริงที่ว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้กินเนื้อมนุษย์ ทำให้ข้าพเจ้าตกลงใจว่ามันเป็นการโง่เขลาเบาปัญญาอย่างยิ่งที่เราจะปล่อยปละละเลยการระมัดระวังตัวจากมันเช่นนี้ ด้วยเหตุนี้นี่เอง เราจึงผลัดกันนั่งยามตลอดทั้งคืนที่เหลืออยู่จนรุ่งสาง โดยที่ไม่ปรากฏว่ามีอะไรเข้ามารบกวนอีกเลย เหตุร้ายที่เกิดขึ้นแก่สีเมืองในคืนนั้นก่อให้เกิดความหวาดหวั่นแก่พวกหาปลาไปไม่น้อยกว่าพวกลูกหาบของเราครับ ข้าพเจ้าสั่งให้ตัดไม้ไผ่ต่อแพลูกบวบเพื่อข้ามไปยังฝั่งตรงข้าม ชายชราซึ่งพยายามทัดทานเรามาตั้งแต่ต้นก็เข้ามาหาข้าพเจ้าแล้วก็พูดว่า นี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าตัวนั้นมันขึ้นมากินคนบนฝั่งครับ เมื่อเคยตัวเสียแล้วครั้งหนึ่ง มันก็คงจะขึ้นมาหากินแบบนี้อีกต่อไปได้อีก พวกเราคงจะอยู่ที่นี่กันไม่ได้แล้ว ถ้าหากว่าพวกท่านไปกันหมดแล้ว ฉันเสียใจจริงๆลุง ข้าพเจ้าบอก แต่จะขืนชักช้าอยู่ด้วยก็คงจะไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ใกล้จุดหมายปลายทางของเราเข้าไปเลย ที่ไหนครับ จามนครนะหรือ ชายชราว่า ผมเห็นพวกลูกหาบมันคุยกันอย่างนั้น แต่ถ้าไม่เป็นการละลาบละล้วงเกินไป ผมอยากจะขอให้คุณท่าน เลิกล้มความคิดนั้นซะจะดีกว่า เพราะอะไรล่ะลุงข้าพเจ้าว่า ก็เพราะว่า คุณท่านจะไม่มีวันไปถึงมัน หลายคนแล้วที่พยายามกันไป ไม่เคยปรากฏว่าใครได้กลับมาเลย ตลอดเวลาปีกว่าๆที่ผมมาตั้งชมรมกันอยู่ที่นี่ มีพวกฝรั่งไม่ต่ำกว่าสามคณะพยายามจะเข้าไปที่นั่น แต่รายไหนรายนั้น ไม่เคยเห็นได้กลับมาทางนี้อีกเลย ข้าพเจ้าและหมอเติมพันมองดูตากันครั้นแล้วก็เอ่ยขึ้นว่า อาจจะมีทางกลับทางอื่นก็ได้กระมังลุง เปล่าเลยคุณ ฟังตามปู่ย่าตายายเล่ามาทางเข้าออกจามนครอยู่ทางเขาเจ็ดยอดนี่ทั้งนั้น จริงของเขาครับคุณศักดิ์หมอเติมพันว่ามาบ้าง ผมเข้าไปก็ทางนี้ ขากลับออกมาก็ทางนี้ ไม่มีทางอื่นใดอีกแล้ว แต่ไอ้ที่ว่ามีฝรั่งหายไปสามคณะน่ะ มันตั้งแต่เมื่อไหร่กันละลุง ก็รายแรกก็เมื่อสิบเดือนก่อน รายที่สองก็สามเดือนต่อมา ส่วนรายที่สามก็เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองครับ แล้วรายสุดท้าย เป็นผู้หญิงนุ่งเปลือกไม้คนหนึ่งที่ข้ามไปเมื่อวานนี้ หมอเติมพันอ้าปากตาค้างเมื่อได้ฟังตอนหลัง เขาอุทานออกมาเสียงดังว่า สตรี ข้าพเจ้าได้ฟังก็ตกตะลึงจังงังไป แต่ว่าหล่อนข้ามไปได้อย่างไรกัน ก็เรือขุดที่เราไม่ได้ใช้กันมานานแล้วครับ เอาชันยาพอให้มันไม่รั่วแล้วก็พายไปคนเดียว โดยที่ไม่ถูกรังควานไม่ถูกรบกวนโดยสัตว์ประหลาดนั่นเลยหรือ หมอเติมพันถาม ครับ แกรอดไปได้อย่างปาฏิหาริย์เลย แต่ก็อาจจะไม่แคล้วคลาดจากเวลาที่มันโผล่หรือว่ามันอยู่ในบริเวณใกล้เคียงก็ได้ ชายชราว่า สตรีล่วงหน้าเราไปแล้วครับ คุณศักดิ์ คุณพระช่วย ถึงจามนครเมื่อใด แกคงจะไม่แคล้วจากความอาฆาตของจามเทวีไปได้ เร็วเข้าเถอะ เราอาจจะทันกันอีกครั้งที่ปากทางลำธารใต้ดิน หากว่าน้ำยังไม่ลด หมอเติมพันว่ามา ชายชราได้ยินก็ส่ายหน้าอยู่ไปมาพึมพำมาว่า นี่ตกลงคุณก็ไม่เชื่อผมกันใช่ไหมครับ ว่าใครก็ตามที่ได้เข้าไปในเมืองนั้นแล้ว จะไม่มีวันกลับออกมาได้เลย หมอเติมพันจึงหันไปตอบว่า ฉันไม่เชื่อ เพราะว่าฉันนี่แหละเคยเข้าไปแล้ว แล้วก็กลับออกมาได้ด้วย อ้าว งั้นคุณจะกลับเข้าไปทำไมอีกล่ะครับ ชายชราถาม ฉันมีความจำเป็นนะลุง บอกไม่ได้หรอก ว่าทำไมถึงจำเป็นอย่างนั้น แต่ฉันต้องการเห็นจามนครและจามเทวีอีกครั้งหนึ่ง หมอเติมพันตอบ ชายชราได้ฟังก็ตัวสั่นแกนิ่งอยู่นานก่อนที่จะเอ่ยขึ้นมาว่า จามเทวี นางพญาแขกตามที่ใครๆกล่าวถึงกันด้วยความหลงไหลใฝ่หา แต่ก็ไม่มีใครเคยครองรักกับเธอได้เลย ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นคนเดียวกันกับจามเทวี ซึ่งอพยพหลบภัยของพวกขอมข้ามแดนมาอยู่ที่นี่เมื่อ สองพัน ปีล่วงมาแล้วหรือเปล่า หมอเติมพันจึงกล่าวว่า ดูเหมือนลุงจะรู้จักประวัติของจามเทวีดีพอใช้เลยนะ ฉันเองก็บอกไม่ได้ว่าเป็นจามเทวีไหนกันแน่ บอกได้แต่ว่าจามเทวีคนนี้เธอสวยอย่างที่จะหาหญิงใดในโลก สวยเทียบเท่าไม่ได้อีกแล้ว เธอยังสาวยังสดใสและก็บริสุทธิ์เหมือนกับดอกไม้บูชาพระเลย บริสุทธิ์หรือ ก็อาจจะเป็นไปได้อยู่สำหรับผู้หญิงสมัยนี้ทั่วไป แต่ถ้าอย่างดอกไม้บูชาพระ ผมเห็นที่จะไม่เชื่อ ชายชราว่า ขณะนั้นเองร้อยเอกเรืองตาเกิลแล้วก็คำปันซึ่งคุมบรรดาพวกลูกหาบไปตัดไม้ผูกแพก็กลับมารายงานว่า งานที่พวกเขาได้รับไปทำนั้นเสร็จเรียบร้อยดีแล้วแต่พอลูกหาบนั้นทำท่าจะไม่ยอมไปกัน อ้าวทำไมล่ะข้าพเจ้าถาม ก็อ้ายตัวพญานครตัวมังกรหรือว่าสุวรรณมัจฉานั่นแหละนายตาเกิลบอกมันว่ากันว่าสี่เมืองตายไปคนหนึ่งแล้วอย่าให้พวกมันพากันไปตายอีกเลย เออข้อนี้ฉันเห็นใจแต่ที่จะให้เลิกความคิดนะเห็นจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะ บากบั่นกันแทบล้มแทบตายมาจนถึงที่นี่แล้ว เราจะต้องรุดหน้ากันต่อไป คำปันบอกมันเถอะว่าถ้าขืนรวนเรกันอยู่อย่างนี้ฉันก็จะปล่อยไว้ที่นี่ให้พวกคนลิงมาตามถลกหนังหัวเอาแต่ถ้าไปด้วยกันฉันรับรองด้วยชีวิตของฉันว่า ความปลอดภัยจะมีแก่พวกมันทุกคน ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าคำปันไปพูดจากับพวกนั้นอย่างไรแต่ในที่สุดพวกลูกหาบพวกนั้นก็ยอมตามมาอย่างเสียไม่ได้ เราขนสัมภาระลงไปบนแพทั้งสองโดยแบ่งพวกลูกหาบคำปันและก็หมอเติมพันไปแพหนึ่ง ให้คอยตามหลังและข้าพเจ้าร้อยเอกเรืองกับตาเกิ้ลก็ไปอีกแพหนึ่งออกหน้าไป เพื่อขอให้ความอารักขาแก่คนพวกนั้น ชายชราซึ่งพาพวกหาปลามาส่งเราที่ชายหาด มองดูข้าพเจ้าและหมอเติมพันอย่างกังวลแทนแล้วก็บอกว่า ลาก่อนครับคุณ เพื่อเราอาจจะไม่ได้พบกันอีก และนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้พูดกับแกครับ ครั้นแล้วแพทั้งสองก็เคลื่อนออกจากฝั่ง ท่ามกลางกระแสลมที่โชยพัดอ่อนๆกลุ่มเมฆซึ่งบดบังท้องฟ้าอาจจะบรรเทาความร้อนของแสงแดดกล้าลงไปแต่ข้าพเจ้าก็อดอึดอัดใจไม่ได้ที่เห็นฟ้าแลบแปลบปลาบอยู่เหนือเขาเจ็ดยอดตรงหน้า ประเดี๋ยวเสียงก็ลั่นคลืนคลืนสนั่นมาราวกับว่าอีกไม่นานนักฝนจะตกลงมาแล้ว ตลอดสองชั่วโมงแรก แพทั้งสองของเรานั้นลอยตามกันไปโดยปกติไม่มีวี่แววของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นเลยครับ ไม่มีเสียงที่จะแสดงได้ว่ามันกำลังเข้ามาอยู่ที่หนึ่งที่ใดใกล้ๆเรา นอกจากเสียงฟ้าคำรามของจริงที่ใกล้เข้ามา แล้วก็ลมที่พัดแรงขึ้น พื้นทะเลสาบนั้นเป็นระลอกไปทั่วแต่พอตกบ่ายเข้าขณะที่พายุเริ่มพัดจัดฝนเริ่มพรำเม็ด เมฆสีดำก็ปกคลุมท้องฟ้าทำให้มันมืดยิ่งขึ้นตาเกิลก็เริ่มกระสับกระส่ายบ่นพึมพำอยู่ไม่ขาดปากจนข้าพเจ้าต้องซักว่าแกเป็นอะไร ก็นายไม่ได้กลิ่นนั้นหรอกหรือนาย กลิ่นไอ้ตัวนั้นน่ะสุวรรณมัจฉาที่หนุมานเข้าใกล้คงจะสลบไปอ่ะ กลิ่นมันแรงซะยิ่งกว่ากลิ่นของยายซะอีก จริงครับทั้งร้อยเอกเรืองและข้าพเจ้านั้นได้กลิ่นนั้นด้วยเหมือนกันเพียงแต่นึกว่าอุปทานทำให้คิดไปเอง หรืออาจจะเป็นกลิ่นสาหร่ายที่ถูกถ่อค้ำให้ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำเท่านั้น จนกระทั่งแกเอ่ยขึ้นแบบนี้ และเหตุมันก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหันจึงแน่ใจกัน ในการจำกลิ่นของตาเกิลเมื่อเกือบจะสายไปซะแล้ว แล้วเสียงโอกที่ดังสนั่นขึ้นท่ามกลางเสียงระรอกที่ปะทะกับแพและฟ้าที่ร้องคำราม ทำให้พวกเราเหลียวไปรอบๆด้วยความไม่แน่ใจว่า มันดังมาจากที่ไหนกันแน่ สายตาเราถูกม่านฝนกำบังจนมองอะไรไม่ชัด กำลังที่เหลียวหน้าแล้วก็เหลียวหลังพะวะพะวงกันอยู่นั่นเองครับมันก็ดังขึ้นมาอีกคราวนี้จากด้านหลังแล้วก็ดังใกล้มากทีเดียวพร้อมด้วยกลิ่นสาบสางซึ่งข้าพเจ้าจำได้ไม่ผิด เราทั้งสามคนหันกลับไปในทางทิศนั้น ทันพอที่จะได้เห็นหัวอันมหึมาของมันจังก้าอยู่เหนือหัวของเรา พร้อมด้วยนัยน์ตาที่เหมือนจะถลนออกมาจากเบ้าได้ พร้อมด้วยหนังคอที่ย่นและลมหายใจซึ่งต้องหน้าเราร้อนเผา ปืนในมือของข้าพเจ้านั้นลั่นออกไปอย่างเกือบไม่ได้เล็งและเกือบไม่ทันจะรู้ตัวจุดสามเจ็ดห้าแมกนัมของร้อยเอกเรืองและมาลิเคอร์ หกจุดห้า ของตาเกิ้งก็ดังขึ้นติดๆกันด้วย ข้าพเจ้าเห็นหัวอันชะโงกเงื้อมอยู่เหนือศีรษะเรานั้นผงะหงายไปด้วยกำลังปะทะของริกบี้จุดสี่เจ็ดศูนย์ต่อมาก็เป็นปืนสองกระบอกนั้น ข่าวเลือดของมันที่พุ่งกระฉูดออกมาจากบาดแผลคละคลุ้งไปรอบตัวเราข้าพเจ้าได้ยินเสียงร้องโอ๊กดังขึ้นครั้งหนึ่งครั้นแล้วน้ำก็แตกตัวซ่าเมื่อหัวของมันนั้นฟาดลงไปอย่างเต็มแรงแล้วก็จมหายไปตาเกิลนั้นถึงขั้นร้องขึ้นอย่างสุดเสียงด้วยความตื่นเต้นว่า คราวนี้ไม่มีวันจะรอดไปได้ละนายคราวนี้แหละมันตายแง่แก่แน่ ข้าพเจ้าไม่ได้ตอบแกไปว่าอะไรนอกจากรีบสลัดปลอกกระสุนเปล่าออกแล้วก็บรรจุนัดใหม่สายตากราดไปตามพื้นน้ำอันปั่นป่วนไปด้วยพายุโดยไม่แลเห็นวี่แววอะไรของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นเลย เสียงฟ้าคำรามขึ้นอีกครั้งลูกบวบแพก็ลั่นดังเอียดอาดเมื่อระลอกคลื่นซึ่งใหญ่เข้ามาปะทะ เข้ากับแพของเราจะเต็มแรงจนกระทั่งทุกคนนั้นซวนเซไปยังไม่ทันที่เราจะตั้งตัวกันติดเสียงกระสุนปืนก็ดังขึ้นจากแพข้างหลังอีกหนึ่งนัดพร้อมด้วยเสียงตะโกนเรียกของหมอเติมพัน มันมาทางนี้คุณศักดิ์ช่วยผมด้วยมันมาทางนี้แล้ว ยังไม่ทันที่เสียงของเขาจะขาดลงครับเสียงร้องแหลมๆของใครคนใดคนหนึ่งบนแพนั้นก็ดังขึ้น และมันก็ระคนปนไปกับเสียงร้องโอ๊กของเจ้าสัตว์ประหลาดอย่างฟังไม่ได้ศัพท์เลย ข้าพเจ้าหันกลับไปดูทันพอที่จะแลเห็นแพแพนั้นลอยขึ้นไปในอากาศเพราะกำลังปะทะของเจ้าสัตว์ประหลาดที่โผล่ขึ้นมาอย่างกระทันหัน ลูกบวบไม้ไผ่ซึ่งผูกเอาไว้ด้วยเถาวัลย์อันเหนียวขาดออกจากกันกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง พร้อมด้วยร่างของใครต่อใครปลิวไปเหมือนกับถูกมือมหายักษ์จับโยนเล่น แล้วก็หล่นลงมาน้ำแตกกระจาย เสียงร้องของพวกลูกหาบเสียงฟ้าซึ่งแลบแปลบปลาบอยู่เหนือหัวขึ้นไป นั้นยังคงคำรามลั่นอยู่ท่ามกลางเสียงลมพายุที่พัดมาตามป่าบนฝั่งทะเลสาบที่ยังดังสนั่นตลอดจนเสียงฝนที่เริ่มโปรยเม็ดลงมาอย่างเปาะแปะก่อนแล้วตอนนี้มันก็ซัดสู้อย่างลืมหูลืมตาไม่ขึ้นเลยทำให้สภาพของทะเลสาบในเวลากลางวันแท้ๆนี่เปลี่ยนไปไม่ต่างอะไรกับเป็นเวลากลางคืนและเราก็กำลังอยู่ในนรกกัน ข้าพเจ้ายกมือขึ้นป้องปากร้องเรียกเสียสุดเสียงว่าคุณหมอคุณหมอเติมพันคุณหมอยังอยู่ที่นั่นหรือไม่ครับ แทนคำตอบของเขาข้าพเจ้าได้ยินแต่เสียงร้องของเจ้าสัตว์ประหลาดเสียงฟ้าคำรามสนั่นและเสียงพายุฝน พื้นทะเลสาบอันปั่นป่วนและมืดสลัวทำให้แลไม่ออกว่าตรงไหนเป็นน้ำตรงไหนเป็นไม้ไผ่ตรงไหนเป็นหัวคนจนข้าพเจ้าต้องเปิดไฟฉายซึ่งติดตัวมากราดไปรอบๆพลางตะโกนเรียกแข่งกับเสียงต่างๆซึ่งดังอยู่สนั่นหวั่นไหวว่าคุณหมอคุณหมอเติมพันขานตอบผมหน่อยครับคุณหมออยู่ที่ไหน ไม่มีเสียงขานหรือว่าเสียงลูกหาบคนใดขานตอบรับข้าพเจ้ามาเลยครับ นอกจากเสียงปืนสั้นซึ่งดังขึ้นติดๆกันหลายนัดเสียงร้องด้วยความเดือดดาลใจของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นพร้อมด้วยกลิ่นสาบระคนปนกับกลิ่นคาวจากเลือดของมัน จากแสงไฟฉายอันพุ่งเป็นลำผ่านสายฝนซึ่งสาดลงมา ราวกับฟ้ารั่ว ข้าพเจ้ามองเห็นหัวของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นส่ายไปมา ในปากที่อ้าของมันก็คาบร่างซึ่งดูเหมือนจะเป็นร่างที่ปราศจากชีวิตแล้วของใครคนใดคนหนึ่ง ในตาอันโปนราวกับว่าจะถลนออกมาจากเบ้าของมันนั้นกระทบกับแสงไฟเป็นประกายเขียวปัดหนังอันหนาและเหี่ยวย่นของมันก็เป็นประกายแวววาวไปด้วยเม็ดฝน ข้าพเจ้าส่งไฟฉายไปให้ตาเกิลแล้วก็ร้องบอกว่า ฉายจับไว้ที่หน้าของมันตาเกิล ฉายจับไว้ที่หน้าของมันนะ ตาเกิลรับไฟไป แล้วก็เตือนมาด้วยเสียงสั่นๆว่า มันไม่อยู่กับที่แพของเราก็ไหวยวบระวังหน่อยนะนายใครอยู่ในปากของมันก็ไม่รู้และตายหรือยังก็ไม่รู้ด้วย มันเป็นหนทางเดียวที่เราจะต้องเสี่ยงตาเกิล ฉายไฟจับไว้ที่ระหว่างตาของมันให้ดีก็แล้วกัน ขณะนั้นส่วนหัวของเจ้าสัตว์ประหลาดอยู่ห่างจากแพของเราไปไม่เกินสามสิบหลาแต่อาการสลัดไปมาอย่างรวดเร็วของมัน แพของเราที่ถูกคลื่นระลอกแรกกระแทกกระทั้นนั้นก็เลยไม่อยู่นิ่งได้ตลอดจนสายฝนที่หนาแน่นก็ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนกับว่ามันอยู่ไกลออกไปสักสามร้อยหลาแล้ว ไม่มีอะไรที่ข้าพเจ้าจะถือเป็นเป้าได้นอกจากในตาที่เขียวปัดเหมือนกับโคมตาวัวคู่นั้นซึ่งส่ายไปมา แล้วก็ไม่ได้อยู่นิ่งเลย มันเป็นการยิงที่ยากที่สุดในชีวิตของข้าพเจ้าครับเพราะว่าไหนจะเป้าหมายที่จะส่ายไปส่ายมาอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับบนลวดดอกไม้ไหว ไหนจะแพที่ยืนนั้นก็สะท้อนอยู่บนคลื่น และรอกคลื่นราวกับว่าจะถูกจับโยนไป ไหนยังจะต้องคิดถึงชีวิตของคนที่ถูกคาบอยู่ในปากของมันอีก ถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็ต้องตัดสินใจพร้อมด้วยศูนย์ปืนที่หมายจับอยู่ที่ระหว่างตาคู่นั้น พร้อมที่นิ้วแตะอยู่กับไกปืนและพร้อมด้วยใจที่เต้นเป็นตีกลอง ข้าพเจ้าส่ายปากกระบอกปืนไรเฟิลขนาดหนักกระบอกนั้น ตามเป้าเคลื่อนไหวไป อึดใจหนึ่งเต็มๆจนกระทั่งตาเกิลเองก็ประหลาดใจร้องเตือนมาว่า มันกำลังจะลดหัวลงแล้วมันทำท่าจะมุดน้ำเสร็จแล้วละนาย ถือไฟนิ่งๆไว้ตาเกิลฉายจับหน้าของมันเอาไว้ข้าพเจ้าบอก มือตาเกิลน่ะนิ่งนายแต่ใจตาเกิลมันสั่นแล้วแพก็สั่นระวังนะนายมันไม่มุดน้ำลงไปแต่มันกำลังว่ายตรงมานี่แล้ว ข้าพเจ้าเห็นศีรษะอันมหึมาของเจ้าสัตว์ประหลาดนั้นสลัดเต็มแรงอีกครั้งหนึ่งร่างที่ฟัดเหวี่ยงอยู่ในปากของมันก็กระเด็นไปทางหนึ่งครั้นแล้วมันก็รี่เข้ามาหาแพของเราอย่างรวดเร็วพร้อมด้วยเสียงร้องคำราม พร้อมด้วยแสงวาววามเหมือนโคมตาวัวของในตาคู่นั้น เห็นได้ว่าแสงไฟฉายในมือของตาเกิลนั้นคงจะเป็นที่รำคาญแก่มันและนั่นก็เป็นโอกาสอันประเสริฐเหลือเกินที่ข้าพเจ้าไม่เคยคิดว่าจะได้รับมา จากระยะสามสิบหลาแต่แรก เจ้าสัตว์ประหลาดว่ายแหวกระลอกคลื่นที่ปั่นป่วนเข้ามาด้วยความรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ ราวกับตอร์ปิโดที่ปล่อยออกมาจากท่อยิง หรือว่าเรือพิฆาตที่พุ่งเข้าหาศัตรูฉะนั้น แต่ถึงกระนั้น ริกบี้จุดสี่เจ็ดศูนย์ที่อยู่ในมือของข้าพเจ้าก็ยังไม่ลั่นตาเกิลจึงเตือนอีกครั้งด้วยเสียงสั่นๆว่า รออะไรอีกละนายกลิ่นสาบแรงยิ่งกว่ายายตาเกิลจะทำให้ตาเกิลหายใจไม่ออกอยู่แล้วเนี่ย นิ่งๆไว้ตาเกิล อย่าให้พลาดในตาของมันได้ ไฟที่อยู่ในมือน่ะ โคมตาวัวประกายเขียวปัดคู่นั้นเข้าใกล้มาทุกทีส่วนหัวอันมหึมาของมันก็ไม่ส่ายอีกต่อไปแล้ว ข้าพเจ้าได้กลิ่นสาบซึ่งทนแทบไม่ได้ฉุนเฉียวขึ้นทุกขณะ ได้ยินเสียงร้องโอ๊กสนั่นระคนปนกับเสียงคลื่นและเสียงลมแล้วก็เสียงฟ้าร้องติดๆกันหลายครั้งจนกระทั่งถึงในระยะห้าหลาแล้วก็แลเห็นในตาอันโปนถลนคู่นั้นได้ถนัด เจ้าสัตว์ประหลาดพุ่งเข้ามาด้วยลักษณะของงูจงอางที่กำลังจะฉกนั่นเองครับ ริกบี้จุดสี่เจ็ดศูนย์ในมือของข้าพเจ้าก็แผดขึ้นสองครั้งกำลังปะทะของมันกระแทกหัวอันมหึมาผงะไปหน่อยนึงแต่แม้กระนั้นก็ยังไม่สามารถจะหยุดมันให้อยู่กับที่ได้ พร้อมด้วยเสียงร้องโอกเป็นครั้งสุดท้ายเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นผุดทะลึ่งขึ้นไปในอากาศครั้นแล้วก็ฟาดลงกับพื้นน้ำเต็มแรงแล้วก็จมหายไป ตาเกิลตะโกนขึ้นสุดเสียงว่า ลาทีไอ้กลิ่นแรงยิ่งกว่ายายของตาเกิล คราวนี้ไม่มีที่สงสัยเลยนายกระสุนเข้าระหว่างตามันพอดี ข้าพเจ้ารู้อย่างที่แกรู้ครับว่าคราวนี้อวสานของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นน่ะน่าจะเป็นของแน่ซะแล้ว นับตั้งแต่ได้ยินเสียงกระสุนสองนัดปะทะเฉาะเข้ากับไม้ แต่ถึงกระนั้นก็ยังอดมืออ่อนตีนอ่อนไม่ได้เมื่อคิดว่าเรารอดพ้นจากมันมาได้อย่างหวุดหวิดเพียงใดและถ้าหากว่าพลาดก็คงจะไม่มีโอกาสแก้ตัวกันแล้ว ชั่วขณะหนึ่งข้าพเจ้าทรุดตัวลงนั่งหายใจสะท้อนถี่มองดูพื้นน้ำตามแสงไฟฉายของตาเกิล แต่ก็ไม่ปรากฏวี่แววของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นอีกต่อไป รอบๆกายของเรานั้นไม่มีอะไรเลยนอกจากลอกลอกคลื่นที่ปั่นป่วนสายฝนแล้วก็สายฟ้าแลบ ครั้นแล้วจึงรีบลุกขึ้นส่งปืนให้ตาเกิลพลางรับไฟฉายจากแกมาแล้วก็ยกมือป้องปากตะโกนเรียกซ้ำอีกครั้ง คุณหมอเติมพันครับ คำปัน อยู่กันที่ไหนน่ะ มีเสียงอ่อยๆแว่วมาตามลมว่า คำปันอยู่ทางนี้นาย ข้าพเจ้าหันหลังกลับฉายไฟกราดไปทางนั้นก็แลเห็นคนนำทางของเรากอดไม้ไผ่ลอยคอตุ๊ปองตุ๊ปองอยู่ระหว่างแพที่แตก พร้อมด้วยลูกหาบอีกสองสามคนในสภาพที่อิดโรยกันไปตามๆกัน แต่หมอเติมพันนั้นไม่ได้อยู่รวมในจำนวนนั้นด้วยภายหลังที่เราช่วยกันดึงทุกคนขึ้นมาอยู่บนแพแล้วจึงปรากฏว่านอกจากหมอเติมพัน ลูกหาบยังหายไปอีกสองคน สอบถามใครก็ไม่ได้ความคำปันนั้นก็อธิบายมาว่า โอ้ยนายเวลาอย่างนั้นนอกจากชีวิตตัวจะไปมัวนึกถึงใครได้อีก คำปันรู้แต่ว่าบักหลายถูกมันคาบแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้บักคำมูลก็คงจะจมน้ำตายเพราะว่ายน้ำบ่เป็น ท่ามกลางบรรยากาศและสภาพของดินฟ้าอากาศซึ่งวิปริตนั้นเราฉายไฟเที่ยวควานหาหมอเติมพันและพวกลูกหาบที่หายไปอยู่พักใหญ่ๆ แต่ก็ไม่ได้ผลอะไรครับจนกระทั่งอีกครึ่งชั่วโมงต่อมาเมื่อฝนซาเม็ดแล้วพายุสงบลงท้องฟ้าอากาศค่อยแจ่มใสขึ้นตามลำดับจนกระทั่งแสงแดดกลับส่องสว่างและไปทุกทิศทุกทางก็ไม่เห็นอะไรนอกจากพื้นน้ำที่เรียบและก็เศษลูกบวบของแพไม้ไผ่ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วไป จึงแน่ใจด้วยความรู้สึกที่เสียววาบไปตามไขสันหลังว่า หมอเติมพันก็คงจะทำนองเดียวกันกับคำมูล คงจะตามบักหลายและก็สัตว์ประหลาดตัวนั้นลงไปสู่ก้นทะเลสาบนรกแห่งนี้ซะแล้ว แต่แม้กระนั้นความเชื่อมั่นในความทรหดอดทนของหมอเติมพันก็อดที่จะทำให้เราพยายามค้นหากันต่อไปไม่ได้ แกรอดมาได้ตั้งนานแกไม่น่าจะมาจบกับเรื่องแบบนี้ ร้อยเอกเรืองยกกล้องส่องทางไกลไปรอบๆทิศอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สำรวจตามบริเวณฝั่งอยู่นานแต่ในที่สุดก็ลดกล้องลง ถอนใจ มันเป็นไปได้หรือครับคุณศักดิ์ ว่าคุณหมอซึ่งอุตส่าห์ฝ่าอันตรายร้อยแปดพันประการอยู่ในป่านี้มาเป็นเวลานานตั้งสามปีเพื่อที่จะกลับไปสู่จามนครและไปหาจามเทวีนะ จะมีอันเป็นไปหลังจากที่ได้เห็นจุดหมายปลายทางอยู่รอมร่อแค่นี้ มันดูจะเป็นเรื่องเศร้าเหลือเกินนะครับ ข้าพเจ้าถอนใจแล้วก็ตอบไปว่า ชีวิตคนเรานั้นเต็มไปด้วยเรื่องเศร้าอย่างช่วยไม่ได้ครับคุณเรืองแต่ผมก็ยังอดคิดไม่ได้ว่าหมอเติมพันนั้นไม่ใช่คนที่จะถึงอวสานได้ง่ายแบบนี้ อะไรทำให้ผมมั่นใจอย่างนี้นั้นผมก็บอกไม่ถูกครับ มันอาจจะเป็นสัญชาตญาณลางสังหรณ์ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแค่อุปทานก็ได้ ร้อยเอกเรืองจึงว่างั้นหมอเติมพันอยู่ที่ไหนล่ะครับ ไม่ใช่ในท้องทะเลสาบนี่แน่ และก็ไม่ใช่ตามแนวชายฝั่งด้วย เพราะว่าไกลเท่าไกลในสายตาที่เราเห็น ก็ไม่มีอะไรจนนิดเดียวที่จะบอกได้ว่าเขายังอยู่ในโลกนี้นะครับ นั่นเป็นกระทู้ถามของร้อยเอกเรืองและก็ปัญหาที่ข้าพเจ้าไม่สามารถจะตอบโต้ ความเศร้าความกังวลและความอัดอั้นตันใจทำให้เราไม่สามารถจะพูดอะไรกันต่อไปได้อีก เราไม่สามารถแม้แต่จะแลตาสบกันตรงๆ เพราะว่าหวาดเกรงต่อการที่จะแลเห็นอีกฝ่ายหนึ่งแสดงความรู้สึกภายในออกมา จนกระทั่งพาแพเข้าเทียบฝั่งที่ชายหาดแห่งหนึ่ง ซึ่งลาดขึ้นสู่เชิงเขาอันรกทึบ ตาเกิลกระโดดลงไปก่อนเป็นคนแรกและคนอื่นๆก็ตามแกลงไป แล้วก็ไปเข้าอาศัยร่มไม้พักผ่อนกันด้วยความอ่อนเพลียไปตามๆกัน ยังไม่ทันที่ข้าพเจ้าและร้อยเอกเรืองจะเอนตัวลงนอนได้ดี เสียงร้องด้วยความตื่นเต้นของตาเกิลก็ดังขึ้นมา นาย นาย นี่มันอะไรกัน และนี่ก็คือเรื่องราวในบทที่แปดของจามเทวี ในล่องไพรของคุณครูมาลัยชูพินิจครับผม วันนี้เรื่องราวที่นายโชติได้เตรียมมานั้นได้จบลงแล้วครับท่าน นายโชติขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ